ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามการชาวนา พา Seed x.1 แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะเราออกงานกันทั้งหมด3คันนะครับ ก็พี่พงษ์ไปเกี่ยว9ไร่ก่อนครับเดี๋ยวเข้ามาช่วยเราเกี่ยวกันอยู่ที่ประมาณ20กว่าไร่ไม่รู้ว่าแปลงนี้20เท่าไหร่แต่20กลางๆขึ้นไปแหละ เป็นข้าว85นะครับล้มด้วยล้มตั้งๆครับ เดี๋ยวเราไปลงกัน2คันเดี๋ยวถ้าพี่พงษ์เสร็จเดี๋ยวถ้าเราจะไม่เสร็จเดี๋ยวเขาต้องเข้ามาช่วยเราเกี่ยว เดี๋ยวครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแปลงนาแล้วนะครับ เดี๋ยวของเรายังไม่ได้ลงเดี๋ยวให้ช่างตีเดินลงวันนี้จ่าบอมหยุดย่ำเทือก นาเขา ก็ลงแล้วครับเป็น85นะครับครั้งที่แล้วทำข้าวโพด เลยงาม รอท่านล้มเต็มที่เลย85นี่ไม่ชอบงามมากนะครับ แต่พี่ตั้มเขาบอกว่าหมดแล้วหว่านปุ๋ยก็6ลูกเองโอ้โหลง เขาเคยไถแล้วทำข้าวโพดไว้ครับ ก็เลยงาม ดูดิ นา20กว่าไร่หว่านปุ๋ย6ลูกคิดดูเขาบอกมันงาม พอได้ เอ้ยมาดิขวางกล่องเอ้ยโอ้ย เกือบ นี่ครับดูข้าวเลย85หว่านปุ๋ยไป6ลูก พี่เขาบอกยูเรีย2 16 20 0 2แล้วก็ปรับสภาพดิน2แค่นั้นแหละ มันงามดูล้มหมดเลย85ไม่ชอบงามเยอะนะครับ ถ้าดินเราดีอ่ะ ใช้ปุ๋ยทนอย่างเดียวเลยปุ๋ยสูตรปุ๋ยกระดูกช่างตีกว่าตะแกรงอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนช่างตีก่อน เกี่ยวลำบากเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับดูข้าวเลยเนี่ย โหแล้วหย่องเดือนขึ้นอยู่บนข้าวอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวไหม
ยัง
เออ กระดูก <laughs> บอกได้เลย มีหยองเดือนหมูอยู่ด้วย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกี่ยวกัน โอ้จอดกวาดตะแกรงมาแล้วข้าวเปียกกูเลยดูหนวดดิ โลโมชั่น พื้นเละครับ <laughs> แจบ โอ้ เละทั้งพื้น ตันมาดิ กวาดได้กิ๊บไปเด้อ นี่ครับ วางมุงเลย ดูครับ ยังหนากาช้าง แน่นบึกไม่น่าหว่านปุ๋ย6 ลูกทำข้าวโพดน้ำไฟที่แล้วเนาะตีเนาะ งามจริงเว้ย ปุดปูดปุดปูดเลยรถอะ แต่ปุ๋ยดี ดูครับ เราเอาตะแกรงกวาดกันยับอะอุ้มนึงอะ ข้าวเปียก โอ้โหอุ้มละเราก็เกือบโผล่ เดี๋ยวครับเราเต็มแล้ว เดี๋ยวมีหยองดงหยองเดือนขึ้นเกียร์ฟางก็เปียกๆกระตุกกระตุยหน่อยนะครับเกี่ยวผิวสุดๆแล้ว พยายามอย่าเอาดินเข้าปากแล้วเกี่ยวข้าวเปียก ตามองไปใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปเทได้กว่าตะแกรงด้วยครับ โอ้ย อาจจมูกเป็นหวัดไปเยอะ ดูนี่ครับเนี่ย นะฮะ เลือดบานเลยข้าวปากเตียนอย่างเงี้ย ที่มันงามตรงนี้เขาบอกเขาปราบหน้าดินลงมาตรงนี้ด้วยครับ ที่ถ่ายไว้มันงามจริงครับถ่ายทับข้าวโพดอ่ะ เนี่ยข้าวดีเนี่ยตัวนี้ดี โอ้ผ่ายังไงเต็มไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ มา เทข้าวก่อนครับอุ้มแรก เดี๋ยวยังมีทางบนอีก8 ไร่ครับแต่ทางบนน่าจะง่ายกว่าทางบนเหมือนจะแห้งครับ แต่ก็แม่ เดี๋ยวก็เต้ารีดหนักไม่มีกระดกเลย ดูดิ นี่ครับข้าวก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีมีเปียกมั่งแห้งมั่งเปียกมั่งแห้งมั่ง มีกระตุดฝีมือแล้ว หยองเดือมอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ แล้วได้ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยดำ เอา ไปครับเดี๋ยวกวาดตะแกรงก่อนเดี๋ยวจะเปิดตู้กวาดตู้ให้เขาด้วย ข้าวเปียกครับ สอง คงเข้ามาช่วยนะครับงมเงียมงมเงียมตอนนี้ผมจอดกวาดตะแกรงรอบที่2แล้วอันนี้ให้ตะลุยกวาดให้ ข้าวผมโผล่แล้วนะ โอ้ไม่ธรรมดา ข้าวก็ดีแบบ หยองเดือนเขาอยู่ทางล่างครับ ไปเงียบตุ้ยเลย เรียงดีนะเริ่มแห้งแล้วนะสองอุ้มแรกนี่โอ้โหอักเสบ ข้าวเปียกลง5:30เลยยังเปียกอยู่เลยอ่ะ โอเคครับอุ้มนี้เริ่มดีหน่อยครับ นี่ฮะ ได้สีนี้ก็คือสุดๆแล้ว <laughs> นี่ครับ พอเริ่มแห้งแล้ว น้ำข้าวยังเปียกหมด อยู่บนใบเต็มหมด เมื่อคืนน่ะที่ไปเกี่ยวของแม่จ่าบอมน่ะฝั่งตรงข้ามมา85เหมือนกันทำข้าวโพดเหมือนกันแล้วมาทำข้าวเนี่ย มันงามเมื่อล้มหมดอะปกติ85ทำมาไม่เคยล้มนะเนี่ยเพิ่งมาเกี่ยว85ล้มเนี่ย เพิ่งเจอเนี่ย เดี๋ยว เกี่ยวซีกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยว เราค่อยถ่ายทำตอนเขาเกี่ยวอันบนอันนี้มันง่ายแล้วมันดอนครับอันนี้มันหย่องเดือนมันเยอะครับ ต้องลุยเอง น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับตึกอะ <laughs> ดียังล้มต้นสดนะครับ แต่ล้มแล้วต้นเน่าแล้วมา ไปตะแกรงดีจังจัด ที่ลงที่รอบตันหมด เกี่ยวข้าววันนี้นะครับ เคี้ยวฟางมั่ง เอาฟางเข้าไปขัด ในที่รอบมั่งครับขัดพวกเศษดินเศษผงใบที่เขาจับอยู่ตามตะแกรงที่รอบอ่ะ เนี่ยฮะเนี่ยยังมีฟางสดๆนะเราเคี้ยวเลยเดินเคี้ยวมั่ง เหมือนคิดว่าฟางเนี่ยเป็นสกอตไบรท์ครับเอาไปขัดด้านใน นี่เราเกี่ยวกับสิวสุดๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดตะแกรงก่อนแต่พานตู้หลุดหายไปเซ็นเลย ของโผล่แล้ว อุ้มตีอุ้ม แล้วด้านฝั่งอีอันล่างกี่ไร่ไว้18ป่ะ ที่ฝั่งล่างเนี่ย อันล่างเนี่ยนะ16หรือ18อันเนี้ยนะ เหรอ ฝั่งล่าง16ไร่เหรอ ฝั่งบนนะ8หรือ9
ไล่ ไล่
อันบน8ไร่อันล่าง16ไร่ อ๋อ เฮ้ยได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ยังไม่หมดนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปการพนาตรงนี้ก่อนเลยโอ้โหบรรทยักษ์เลยหยองเดือนบานเลยแถวเลยต้มกระซุ่มเลยนะ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวบอกพี่ๆดูเลยครับ ผมมาเนี่ยฟางนวลขนาดนี้นะเนี่ยฟางไม่ได้ดำกระตุกกระตุยนะเนี่ยข้าวมันอย่างนี้นะเนี่ยมีหยองเดือนมีอะไรเงี้ยจะหนวดผมเอาลงลึกเป็นคืบเลยแล้วเดี๋ยวให้ดูสีข้าวเลยครับนี่ มันมอมอันนี้ครับมันมอมกาบใบมันนะเราไม่ได้เกี่ยวขี้ดินเข้าไปนะ พอเขาไปคลุกเขาในตู้แล้ว เหมือนพากันเปื้อนไปหมดอะกาบใบที่เขาแช่น้ำอยู่เหลืองๆนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวเราเกี่ยวซีกนี้ครับ ก็นี่ครับได้ประมาณเกียร์นึงเกือบเกียร์ ไม่ถึงเกียร์แล้วประมาณ70แล้วก็ กวาด ข้าวเปียกเยอะรอจะมันหยอกเดือนมันขี่ โอ้ก็โห เอาโอ้แล้วไม่ปางล่างอ่ะดูนะ อ๋อใส่ไปขายก่อนเหรอ อันนี้เราพลกวาด นะครับเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวได้มาพ่ออุ้ม สุดยอด ตอนนั้นบอกว่าฝั่งล่าง16ฝั่งบน8ได้เต็ม6ล้อไปแล้วนะครับเที่ยวหนึ่งเอาไปขายเดี๋ยวรอ ตอนนี้ไม่แก่เรากำลังการคณะอันโครับ ถ้าคันเดียวรู้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเคี้ยวฟางก่อน อ๋อ โอ้เป็นข้างคณาไว้รอข้าวล้มก่อนเลย ข้าวยังดีอ่ะ
นั่นมาก็ใส่ก็มีแดงใส่ไอ้นี่
โอเคอันนี้
เทนี่
ขารถไว้แยกไป
แยกหรือจะเอาไว้ ถุงบนก็ได้ เกี่ยวบางๆถุงบนน่ะไอ้ ไปเที่ยวเดียวอ่ะไว้บนน่ะ
ครับแล้วกวาดตะแกรงไปแล้ว ตอนนี้ เอาข้าวอันล่างที่ว่าเปียกๆหย่องเดือนไว้ เทไว้ ออกจากคันพี่พงษ์ครับ แล้วกลัวจะแยกไปเลยครับ โอ้ ข้าวเปียกหมดเลยครับ โอ้โหจะเต็มแล้วครับ ข้าวดีสุดยอดเลยเนี่ย เป็นแผ่นเป็นอะไรหมดเลยแบนแตะเรียบเป็นแผ่นเลย นะครับเดี๋ยวรอเจ้าของนามา อันนู้นลอย ย้อนแจบครับอันนั้นนะ107 วันนะครับเนี่ย ไม่ถึง110เนี่ยครับ ถ้า2 คันเนี่ยผมว่าพอดีพอดีเวลาเลยล่ะเพราะมันไปได้ช้าครับเราจอดกวาดตะแกรงกันบ่อย หนาตึกเลยนะ <laughs>
เป็นวะ
จะหลับแล้วมั้งคนขับอ่ะ แล้วเปิดเทใส่ตะแผ่นนั่นน่ะ มาแล้ว ใส่ข้าว เปียกไป
แล้วหันตูดเงี้ยนะให้กวาดตะแกรงเหรอ
ไปเลยปีนเลยกวาดเลย
โอ้
ไปเลย เปลี่ยนสายปล่อยข้าวซื้อใหม่สายแตกสายเก่าจัด แล้วไม่กูรี่อ่ะ
เอ้เลยไม่ต้องกูแล้วเลีย เฮ้ยดูฝันเลยนะด้วยเออพ่อ
ดำได้ราคาอะไรพี่
2,200
7,200เปียก ไหนเกียร์นะหนักตึงเอง
เกียร์3 7
อุ้ย10 เกียน37 10 11 12อันล่างที่ว่า12 เกียนกว่า12 เกียน50ได้ นี่มันแปะกันนะ16 ไร่12 เกียนบ้านเอาเถอะยังดี โอ้ย คือแบบอาจจะเต็มพิกัดนะครับเทโรยไว้บอกอุ้มเดียวเกือบเต็มรถตะแผนละ โอ้โห มี2 เกียร์50อะอุ้มเดียว ครับใส่เสร็จแล้ว เฮ้ยตู้มันหยุดหมุนไปแล้วนี่หว่า หรือสายพานตู้จะยืดเวลาเจอข้าวหนักด้วยอ่ะ
ไอ้ก็ไปบอกกูไอ้โอย
อ้าว รถต่อ <laughs> ก่อน แล้วเดี๋ยวเทใส่6 ล้อครับ หรือว่า16 ไร่ก็12 เกียร์50ครับ ทางล่างไม่ค่อยดีรกหญ้าแต่ที่ดีก็ดีเลย โอ้ข้ามนี่แม่งเลย ฮะ ข้าวหนาเนี่ยเนาะ ต้นใหญ่เชิงหนาเนี่ย ดูตอแล้วไม่เท่าไหร่ครับแต่ก็แน่นแหละ แล้วข้าวใบใหญ่แล้วล้มด้วยก็เอาเรื่องเลย เราจะเก็บค่าคนาครับ เรียบจริงๆเลย แต่อันนี้น่าจะได้ราคากว่าครับอันล่างเปียกเยอะครับอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับมีโค้งโผล่แล้วครับ ล้มกระหมวดทับไปทับมาบานเลย ยกสูงได้อีกอะ ถ้าเอาติดลกยาเลยเนี่ยเนาะ ฮะโอ้ยนก อยู่ราวๆ3 อุ้ม 8 ไร่ เสร็จแล้วครับก็ประมาณ7 เกียนข้าว เดี๋ยวของเราอีก เกียนกว่าประมาณเกียน เรื่องพอได้ครับเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยโอ้วันนี้เล่นซะแย่เลย โอ้
เดี๋ยวก็กลับไปฉลอง นิดหน่อย
นะครับคุณโทรมาแล้วครับก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดถูกส้มด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีครับ ดูดิ เลอะหมดอะมอมหมดเลยเนี่ยทั้งคนทั้งรถหมดแล้วมือไม้กางเกงแหลกลานหมดเลยครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนมาแล้วนี่ มาจริงๆหน้าฝน ไปแล้วครับ